Mum's a video.
Women. Crazy lady.
แต่ว่ารอบนี้อีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะจะถึงช่วงเวลาแล้วเสร็จนะคะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมค่ะสำหรับที่ครอบครัวนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมรับนะคะสำหรับรางวัลของเราค่ะสุดพรีเมียมเลยไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะคะแล้วก็ร่มพกพาค่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับบัตรกำนัลนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทอีกหนึ่งรางวัล
Welcome to the Wonderland. เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย พาลูกมาอยู่โรงแรมห้าดาวซะเลย
ไม่มีที่ไว้คาร์ดหรือเปล่า
เดี๋ยว
หนูไม่มี
แม่ดูก่อน เดี๋ยวแม่จะทำ room review ดูหน้าค่ะ อันนี้คือโรงแรม Centara Grand Central World นะคะ
Jesus.
ห้องน้ำค่ะห้องน้ำอย่างกว้างเลย
กระเป๋าเราอยู่ไหนครับ
ครับ มีอ่างอาบน้ำด้วย
กระเป๋าเราอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาจะเอามาให้
โอเค
นี่ค่ะ จองมาเป็นห้องสองเตียงแม่กับลูก อุ้ยแม่เสียว
โอ้ย
แม่เสียว ฝั่งนี้มันจะเป็นประตูน้ำ ใช่ค่ะ Amali Water Gate over there. อ๋อ เราอยู่โซนฝั่งนี้ที่เรานั่งแท็กซี่เข้ามาฝั่งเนี้ย
อ๋อ
Yeah นะคะ
อ๋อโอเค
มันใหญ่ไปมั้งสำหรับสองคนเนี่ย
มันก็ใหญ่อยู่นะ
อืม อยู่ซะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมาจบอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ ลูกกลัวลูก freak out มากๆ เราก็ freak out เหมือนกัน
What's your flash on?
What?
Your flash is on.
Okay.
Okay.
Is it okay?
That's it.
Room tour Centara Grand นะคะ อันนี้คือห้องน้ำค่ะ กว้างมาก มี bath ด้วยนะคะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี shower room ค่ะ
Yeah, that
มีที่ใส่รองเท้าลูก อันนี้เป็นไดร์เป่าผม มี dry dry อ่ะ นี่ก็เป็นโซฟาโต๊ะ พอมาก็รกเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น สมุดโน้ต
There's my hair.
อันนี้เป็นรีโมท
And
นี่เป็นตู้เย็นค่ะ
you making a YouTube video? Well, I'm gonna do a hotel review. Might as well.
อันนี้ไม่มีอะไร
See if it <laughs> works any of the cost. It's not the cost four thousand baht and four hundred.
อันนี้เป็น coffee bar ค่ะ
And then an extra
นี่ก็เป็นการต้มน้ำค่ะ อันนี้เป็น tea ค่ะ ใช่ไหม หรือที่ใส่น้ำแข็งประมาณนั้น น่าจะเป็นที่ใส่น้ำแข็ง อันนี้เป็น fridge มีน้ำสองขวดกินไปแล้วขวด
We could have been home right now,
หนึ่ง
having dinner with the family. My granddad was happy, was excited to see me. <laughs> He was telling like um my cousin to help him clean up and stuff.
อันนี้เป็น body lotion ค่ะ มีน้ำสองขวด อันนี้ในห้องน้ำนะคะ แก้ว อันนี้ก็เป็น sanitary bag เป็น amenity ค่ะ shower cap vanity set อันนี้เป็นแปรงสีฟัน มีสบู่ด้วย ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ชอบกระจกอันเนี้ย
มันสูงกว่า
พาน้องบีมมาเที่ยว ให้ผักให้
Mm.
สปิริตอย่างเงี้ยเนอะ กระเจาะกระแจะ นี่คืออะไร มันต้องคืออะไรสักอย่าง
Fish probably.
กะหล่ำปีก็มา อันนี้เป็นปลาแห้ง อันนี้ต้องใช้สองมือเปิดค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อร่อยไหม
อร่อยนะครับ ที่ซิดนีย์ดีกว่า
อร่อยอยู่นะ
ที่ซิดนีย์ดีกว่า
อ่า
Jada and I went
ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวไง อันนี้เป็น pencil case ไม่ใช่ น่ารักไหม ส่วนมากคนเขาจะขึ้นไปไปถ่ายอยู่ข้างบนแล้วมันสาดมามันจะเห็นอ่ะ สกรีนตรงนี้ไง เนี่ย เจอในแบบเขายัง set up ไม่เสร็จเลย
ต้องรอคริสต์มาส
เออ ใกล้ๆคริสต์มาสนั่นแหละ ก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปใช่ไหม แล้วเขาไปถ่ายรูปกัน นะทำไมยังไม่ชอบ วีแชร์ กินน้ำน้ำเม็ดแมงลักค่ะ กับน้ำอ่ะ อืมอะโลเวล่า ว่านหางจระเข้ ชมวิวค่ะ แม่กับลูกสองคน เขาให้ขึ้นไปเอา welcome drink เขายังไม่มีปัญญาขึ้นไปเอา เอาไว้วันหลังก่อน วันนี้กินน้ำผลไม้ไปก่อน Cheers ก็โอเคอยู่นะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ อร่อยดีอยู่แม่ว่า
ไม่หวานเลยเนาะ
อือฮึ
ก็ดีนะ อยากชิม
สวอปแม่ว่าอันนั้นอร่อยกว่า
น้องก็
อืม อันนี้มัน มันเป็นยังไงไม่รู้ มันทำแม่งทำแม่ง กินเลย กิน half half ก่อน
อืม
มันหวาน แต่อันนี้จะดีสำหรับท้องแม่ น้ำอะโลเวล่าค่ะ
อืม อร่อยดี
อือฮึให้ชมวิวข้างนอกค่ะ ดันมีแฟลชอัตโนมัติออกมาอีก จะออกมาทำไมล่ะจ๊ะ Cheers แม่กินไม่หมดหรอกดี
Yeah, just put it in the fridge.
อืม ว่าจะขึ้นไปเอา welcome drink cocktail ค่ะ ขึ้นไปชั้นบนไม่ไหวค่ะเหนื่อย เอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้กินน้ำเม็ดแมงลักไปก่อน Good night ค่ะ
นำเข้าจากด่านถึงห้องเย็นราว สี่แสนกว่าบาท และค่าแรงงานและธุรการอีกราว สองหมื่นแปดพัน บาท รวมต้นทุนตู้นี้ราว หกสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ขายทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม เป็นเงิน ร้อยเอกธรรมนัสยังเปิดเผยว่ามาตรการเชิงรุกจากนี้ ห้องเย็นที่มีกว่า สองพันหนึ่งร้อย